สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้พาเข้าป่าคือเก่าล่ะจ้า สิพามาเบิ่งผักเด้อ อุ้ย มีผักหลายอย่างเลย เข้าป่าหาผัก หาแนวกิน เบิ่ง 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 ผักอันนี้คนไทยเขาก็บอกกินได้นี่ อันเขาเอิ้นหยังล่ะ ผักเสี้ยนฝรั่ง สิมาเอาอันไอ้นั่นอีก มาเอาอันกระเทียมป่าอีกไปไว้ถ้าใส่ตู้แข็งไว้กิน มันสิเบิดอันหน้ามันแล้ว เพราะว่ามันเป็นดอก เบิ่งก่อนว่าอันใดกินได้ เบิ่งป่าร่มรื่นบ่จ้า เบ้ย ป่านี่มันมีเห็ดบ่นอ บ่เคยมาเก็บเห็ดป่านี่จักเทื่อเด้ เบิ่งก่อนว่าอันใดมันกินได้ ต้นกระเทียมหม่องใดมันหลาย มาป่าใหม่ มื้อนี้มีป่าใหม่ Schatzi, bei dir hab noch oder Gemüse? ฮะ ป่านี่คือหน่อยแท้เนี่ย หน่อย บ่ ป่านั่นจังหลาย ว่าสิมาหาเบิ่งกับอันนั้นใหม่ มื้อนี้มีหยังสิเว้าเด้อพี่น้องเด้อ ประกาศ ประกาศ ประกาศในป่านี่ล่ะ ประกาศเคอร์ฟิวของยายสา ประกาศ ประกาศ ประกาศว่า ผู้ใดฮู้โตว่าเป็นหนี้ยายสา ให้นำเงินมาใช้ซะเด้อ 20 กว่าปีแล้ว อย่าสิทำท่าลืม ทำท่าลืมแล้วสิได้ไปใช้ชาติหน้าเด้อค่ะเด้อ อย่าให้ยายสาบอกกันเป็นรายโตเด้อผู้ใดนะ ฮู้โตแล้วก็รีบเอาเงินมาคืนซะ อย่าให้เว้าดู เงินผู้ใดเขาก็อยากได้ตั๊ว บัดของเจ้าของคือแพงเป็นแท้ บัดยามอยากได้ว่าซั่น อันมาเว้า มาอันอ่อน มายอม รับรองทุกสิ่งทุกอย่าง เอาฮอดผัวมารับรอง มาประกัน ฝรั่งกับฝรั่งอันขี้โกง เอาผัวมารับรองแล้ว อันพอแต่ได้เงินเฮาไปแล้ว อันแม้แต่ผัวก็ยังบ่เห็นฮอดหน้า คนอันจังหวัดเดียวกันซ้ำแหม บ่จังหวัดเดียวกันก็มี คันสิอยากฮู้จัก เดี๋ยวสิบอกเป็นรายโตเด้อจ้า โมโหหลาย เก็บผักนี่ไปคั้นส้มอีกก่อนนี่ เห็นบ่จ้า ผักเสี้ยนป่า เอิ้นผักเสี้ยนป่า เพราะว่าคิดอยู่โดนเติบแล้ว การที่ว่ายายสามาเฮ็ดยูทูบนี่สิประกาศ ประกาศหาคนที่ว่าเป็นหนี้ยายสา บ่ว่าเจ้าสิอยู่ไส อยู่แดนใด อยู่เมืองนอกหรือเมืองไทย เจ้าก็ฮู้โตล่ะว่าเจ้าเป็นหนี้คนอื่นเขานั่น เอาเงินเขาไป บัดเงินของเจ้าของบาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็คือจั่งแพงคักแท้ บัดยามอันเอาไปแล้วคือเงียบแท้ บัดยามอยากได้มากราบมาไหว้ บ่อยากเว้าหลายตั๊ว บัดเป็นหนี้เฮาแล้ว บัดเฮาไปถามว่าเฮานี่นินทา เฮาเว้าความจริงหาว่าเฮานินทา เป็นไปได้บ่ล่ะพี่น้อง มึงไปเว้าอันว่ากูน่ะเป็นหนี้เป็นสินมึงจั่งซั้นจั่งซี้ คันเว้าความจริงไปหยังอันรับบ่ได้ ผู้ข้านี่คันเป็นหนี้ไผผู้ข้าก็รับได้เด้อ แต่ว่าเกิดมาอันก็บ่เคยสร้างอันปัญหาให้ผู้ใดเด้ล่ะ บ่เบียดเบียนผู้ใด อันเบิ่งแหน่ เล่นแชร์นำเขาเนาะพี่น้อง เจ้าของอันเป็นแม่บ้าน หาเงินซั่วสิได้แต่ละอัน 100 ออยโร แล้วไปอันฝากนำเขา ฝากแล้ว เล่นอิหยังเกาะ เล่นนำเขาสองมือ พอแต่สิได้เงินมาแล้วถืกเขาโกงไปซ้ำ เบิ่งเนี่ย ผู้มันโกงเฮาก็แม่นบ่คนอื่นคนไกลดอก จังหวัดเดียวกันเด้ บ่จังหวัดเดียวกันก็มี อยากได้อันของเฮาว่าซั่น อ้ายรับรอง 100 เปอร์เซ็นต์ 1000 เปอร์เซ็นต์ พอแต่ได้ไปบ่ถึงปี มึงหายหัว กูนำก็บ่พ้อ โทรศัพท์ก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนเบอร์ไปด้วย นั่นละ สิขอเว้าครั้งสุดท้ายครั้งเดียวเด้อ ซุมใดเป็นหนี้นะ เอาคืนมาให้แหน่ แต่สิคิดว่าอันเงียบหายไปหลาย ตายไปไปใส่อยู่ในนรกเด้อ สิบอกให้ บ่แม่นในสวรรค์เด้อ เงินผู้ข้าน่ะ เงินเป็นบริสุทธิ์ บ่แม่นเงินอันได้มาจากสวรรค์เด้อ ผู้ข้าหามาโดยน้ำพักน้ำแรงผู้ข้า ซั่วสิได้แต่ละบาทแต่สลึง เอ้ย โอ้ย บุกในป่าหาผัก เบิ่งไปเบิ่งทางพี้ก่อน มันมีบ่ทางมัน โอ้ย ไปเบิ่งทางใหม่ทางพุ้น หาผักกระเทียม ป่านี่บ่ค่อยมีผักกระเทียมว่ะ มีแต่ผักเสี้ยน หาใหม่กัน คันบ่ได้ก็สิได้ไปหาป่าใหม่ หาละจ้า เว้าแล้วมันสูนมันของขึ้น ก็บ่อยากเว้าดอก ก็บ่อยากอันทวงดอก ขนาดทวงปานนี้ก็ยังหน้าด้านบ่ให้อยู่ แม่ เว้าคือเว้าความเดียวนั่นล่ะ หาว่าเฮาไปนินทา เหตุผลสั้นๆ เหตุผลอัน เรียกว่าอัน หยังกะ ฮัลโหล มีคนย่างข้างทาง หาเก็บดอกอันนี้ ดอกก็ออกดอกเนาะ อันนี้แหม ก็งามอยู่ แต่มันเดี๋ยวก็บาน นั่นอยู่นี่หน่อยบ่หลายวะ เหตุผลที่บอกว่าเว้าแบบง่ายๆ บ่เป็นหยังเกาะ บ่มีสาระ เธอไปพูดทำไมว่าฉันเป็นหนี้เธอ ฉันเสียหายนะ เอ้า เจ้าเป็นหนี้ข่อย ข่อยก็ไปเว้าตั๋ว เจ้าบ่ให้ เวลาไปถามเจ้า เจ้าก็บอกว่าเจ้าบ่มี แล้วมาเว้าอีหยัง แม่นบ่ล่ะ อีหนึ่งหน้าด้าน หน้าด้านพี่น้อง เห็นต่อหน้าต่อตาไปถามหนี้มัน มันบอกว่า เอ้ย กูบ่มีดอก กูเอาเงินไปจ่ายค่าบ้านเบิดแล้วว่าซั่น กูซื้อบ้านอยู่เมืองไทย เงินแต่ละเดือนเฮ็ดงานนี่ กูก็ไปจ่ายค่าบ้านกูอยู่เมืองไทยพะนะ เว้าแหม ป๊าด คือเว้าเป็น คือเว้าดีแท้ เว้าแบบนี้ก็เว้าเป็นเนาะพี่น้อง อุ้ย น้ำอยู่นี่มันมีปลาบ่เนาะ มีปลาบ่เนาะ มีปลาบ่เนาะ มีอยู่เด้เนาะ เห็นบ่ น้ำไหลจั่งซี้ปกติมีปลาเด้พี่น้อง เอ้า อีพ่อใหญ่ข่อยไปไสล่ะ ย่างหาผักอีกก่อน ป่านี่มันคือบ่หลายว่ากับป่ากระเทียม ได้แต่ผักแนวอื่น ก็ยังว่าเว้าเรื่องหนี้บ่จบบ่สิ้น ประกาศแล้วเด้อ เคอร์ฟิว เคอร์ฟิว ประกาศฉุกเฉิน หาผู้เป็นหนี้ผู้ข้า โปรดทราบ โปรดทราบ เอาเงินคืนมาด่วน เพราะว่าตอนนี้ยายสานี่ต้องการเงินใช้ บ่มีเงินใช้ ผู้ใดฮู้โตก็รีบเอามาจ่ายซะ ก่อนสิเทวดาเพิ่นสิลงโทษ เพราะว่าโกงคนผิด โกงไผบ่โกง มาโกงคนทุกข์คนยาก เป็นบาปเป็นกรรมเด้ สิบอกให้ ถ้าบ่คิดสิเอามาคืนนี่ เจ้าสิมีความหยังก็ความทุกข์ เรียกว่าเป็นเวรเป็นกรรมไปตลอดชีวิต เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นบ่เกิน ชีวิตครอบครัวก็สิล่มจม ก็สิบอกให้ อีมันยืมเงินไปที่บอกว่ามันเอาเงินไปจ่ายค่านี่นะ ไอ้ค่าบ้านนี่นะ มันบ่ เว้ามาบ่อายปากเนาะ บ่มีเงินดอก ก็ไปจ่ายบ้านเบิดแล้วว่าซั่นว่าแหม ป๊าด มันสังกาว่า สังกาว่า สังกาว่า ข่อยละงึดง้อมันหลาย มันจั่งกล้าเว้าแบบนี้ โอ้ย มีอยู่บัดนี้ มาพ้อละปลานะ ได้หลายอยู่ นี่ว่าข่อยสิมาจ่มให้หมู่เจ้าฟัง ข่อยสูนแฮง คิดไปคิดมา ป๊าด กูอันซั่วสิอันได้เงินแต่ละบาทแต่สลึง บัดมาเอาของกูเอาง่ายๆ อัน <coughs> โอ้ย <coughs> เป็นหวัด อยากได้การอันมารับรองเอา มากราบมาไหว้เอา มาหวาน โอ้ย จะมันหวานคัก อยากได้ของเฮานั่นน่ะ เฮาก็อีตน บอกลำบากลำบน บ่มีเงินใช้ อันให้แหน่จั่งซั้นจั่งซี้ อันรับรองสารพัด ขันอาสาทุกอย่าง คือผู้บ่าวอยากได้ผู้สาวนั่นล่ะพี่น้อง อันอยากได้ของเฮานะ มาขันอาสา พอแต่ได้ไปก็บ่ทันถึงปีดอก สักพักหนึ่งฮู้ตัวว่าเจ้าของอันบ่มีปัญญาคืนให้เขา แล้วก็หาเรื่องซั่นตั๊วพี่น้อง หาเรื่องว่าอันเฮานี่ไปนินทาว่าร้าย ไปเว้าว่าอันเพิ่นนั่นเป็นหนี้เพิ่น อันเฮาไปขายเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้ เหตุผลจั่งซี้มันฟังบ่ขึ้นเด้เนาะพี่น้อง จะว่าบ่ ฟังบ่ขึ้น จั่งใดเจ้าของเป็นหนี้ก็ต้องยอมรับตัวว่าเป็นหนี้ เขาเว้าความจริง เขาบ่ได้นินทา เขาเว้าความจริง อันเสียศักดิ์ศรีเบิดจั่งซั้นจั่งซี้ ไปเว้าว่าอันไปเป็นหนี้ เอ้า แม่นมึงเป็นหนี้กูบ่ล่ะ คันบ่เป็นหนี้กูสิไปเว้าบ่ แม่นบ่พี่น้อง นั่นล่ะ คนใดหัวอกที่ว่าถืกเขาอันยืมเงินไปนั้น ฟังไว้โลดจ้ะ ผู้ข้านี่โดนมาแล้ว ถ้าเป็นเงินไทยก็สิพุ้นน่ะ เป็นล้านพุ้นล่ะ หลายๆ เจ้าเด้ บ่แม่นเจ้าเดียว นั่นล่ะ แต่มื้อนี้เลยมาประกาศเคอร์ฟิว ประกาศฉุกเฉิน ว่าพวกใดเป็นหนี้ หน้าใดเป็นหนี้ ถ้าฮู้โต กรุณาเอาคืนมาแหน่ค่ะ ถ้าบ่คืนเดี๋ยวอันฟ้าดินสิลงโทษเด้อ สิบอกให้ ปากผู้ข้าศักดิ์สิทธิ์เด้อ สิบอกให้เด้อ ผู้ข้าเว้าหยังนี่ เว้าอันแน่นอนเด้อ เว้าอันศักดิ์สิทธิ์เด้ อีหนึ่งก็ได้ ขี้เหล้าเมายาคือกันนะ ได้ผัวก็หนุ่มเด้ กูบ่เอ่ยชื่อ แต่กูเว้าจั่งซี้มึงก็รู้โตโลดว่ามึงเป็นผู้ใด ถ้าโชคมึงมื้อใดมึงได้ยินคลิปกูในเว้านี่ มึงก็กรุณาเอาเงินมาให้คืนกูแหน่ มึงอัน บ่อยากเว้าหลาย แค่นั้นล่ะ บ่อยากเว้าหลายแล้ว แค่ประกาศบ่เอ่ยชื่อจักคน แต่รู้โต พวกใดที่เป็นหนี้ยายสานี่ฮู้โตเบิดนั่นล่ะ เอามา เอาคืนมา ทุกบาททุกสลึง ผู้ใดเอาคืนมาแล้วก็แม่นว่าบุญแล้ว บ่มีเวรมีกรรมต่อกันแล้ว แต่ซุมใดที่บ่เอาคืนมาเนี่ย เอาไปนี่ กรุณาแน่ค่ะ กรุณาคืนมา เห็นใจเขาแน่ ซั่วเขาสิหาได้มาแต่ละบาทแต่สลึง ย่างไปหาขายผักจนอันขานี่สิเป็นง่อย บ่ได้หามาง่ายๆเด้อเงินนั่น เวลาเอาของเขาไปคือเอาไปดีแท้ เว้าแล้วของขึ้น สูน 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 สูนแฮง อยากได้ล่ะบอกว่า พี่ ให้หนูหน่อยนะพี่ เออ น้อง ให้พี่หน่อยนะ เออ จั่งซั้นตั๊ว มาออยเอาเฮาแหม บัดได้ไปแล้ว ซ้ำว่าได้อันได้กินกูแล้ว แล้วอันมึงถิ่มไปเลยจั่งซี้แหล้ว คือนั่นล่ะ คือผู้บ่าวมาอันฟันผู้สาวแล้วก็ไปจั่งซี้ล่ะ แหม มันน่าเจ็บใจบ่พี่น้อง อันเหลือโตนเขา เอ็นเขา เอ็นเฮาขาด แม่น ก็เลยบ่อยากเว้าแฮง แต่ว่าคิดหลายเดือนหลายปีแล้วเด้ ฮู้บ่ 20 กว่าปีแล้วจ้า บ่ฮู้ข่าวฮู้อันไอ้ข่าวเลย ฮู้อยู่ว่าเฮือนมันอยู่หม่องใดแต่ละคนนี่ ไปหามันบ่ได้ ขนาดเห็นหน้ามันนั่น ต่อหน้ามันถามมัน มันยังบอกว่า ไม่มีหรอก มีเงินก็ใช้ ไอ้จ่ายบ้านหมดแล้วซื้อบ้าน ว่าซั่น มันว่าแหม มันเว้าหน้าตาเสยแหม ปาด มันคือเว้าดีแท้วะ คิดว่า เว้าแบบนี้มันก็เว้าเป็นเนาะ ซั่นดอก โอ้ กระเทียมอยู่นี่แหม มันเป็นดอก แต่ว่าบ่สูงเท่าใด เออ เดี๋ยวตั้งนี่ไว้ก่อน สิเก็บเอาแต่ดอกมัน สิเอาไปใส่ตู้แข็งเด้อพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่ามันสิเบิดยามมันแล้ว โอ้ มัน ป่านี่เขาก็ออกดอก สิบ่ยืดอันเท่าใดครับ สิบ่อันงาม ก็โอเคอยู่ แต่ว่ามันดอก แต่ว่ามันบ่ยืดคือป่าเก่า ป่านี่ก็งามอยู่ หั่นละ ถ้ารู้โตแล้วประกาศ ประกาศ ประกาศหลายเทื่อแล้วเด้อ ประกาศหลายกูก็เมื่อย เว้าหลายกูก็เมื่อยคอ คือว่าล่ะ ประกาศแล้วประกาศอีก โอ้ย ฮอยคนย่างตัวนี้แหม อุ้ย กระเทียมป่าก็มี เทียมป่าอันแบบอีกแบบหนึ่ง มันมีหลายแบบเด้อพี่น้อง เบิ่งนี่ เดี๋ยวสิไปตัดใส่ตู้แข็งไว้ ไว้ผัด แซ่บเด้อนี่นะ ผัดน้ำมันหอยหลายเทื่อแล้ว แต่บ่ได้อันนั้นให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนั้นให้เบิ่งอยู่จ้ะ <laughs> ไตเติ้ลขึ้นมื้อนี้รู้สึกซีเรียสเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สิบหกปีแห่งความหลัง ทั้งเลิกทั้งชัง นี่เห็นบ่นี่ กระเทียม ต้นกระเทียมใช่ละ นี่เด้ แม่นบ่วะ แม่นอยู่เด้เนาะ บ่แม่นหญ้า เออ มีแต่อันนี้ละกระเทียม เอาใส่ละดอกมัน คือมีแต่ใบวะ คือมีแต่ใบเนาะ เข้าป่ามาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มันอยู่หม่องใดออกดอก มันมีแต่ใบวะ หาหม่องมันออกดอกก่อน โอ้ย พุ้นน่ะเต็มเลย เห็นบ่พี่น้อง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ทางนี้มันมีดอก เอาทางนี้ เว้าความเก่าเล่าความใหม่ บ่แม่นเดี๋ยวนี้เด้พี่น้องเอ้ย ที่เขาเป็นหนี้นะ มา 20 ปีแล้ว ตั้งแต่ พ.ศ. ตั้งแต่ พ.ศ. หยังเกาะ มันเป็น พ.ศ. ดอยเนาะ ไอ้หยังล่ะ พ.ศ. 1 ตั้งแต่สมัยหยังเกาะ เดนมาร์กยังมีอยู่ แต่ว่าแต่ตอนนั้นก็ยังใช้ออยโรแล้ว ใช้แล้ว โอ้ย บ่ค่อยเห็นอันดอกมันหรอก อยู่หม่องนี้ ดอกมันมุดไหม ดอกมันมุดพี่น้อง หม่องนี้ มันบ่ค่อยโผล่ปานใด ไปหาหม่องดอกโผล่ดีกว่าวะ เดี๋ยว หาเบิ่งก่อน ได้ผักเสี้ยนนำมื้อนี้ ได้ผักเสี้ยน โอ้ นี่เด้ เออ หม่องนี้เป็นตาเอาอยู่ เดี๋ยว มันทางย่างคนบักหลายๆ หม่องใดดอกมันมี เอ้ย ต้นไม้มันเป็นตามีเห็ดต่อคนย่าง ดอกมันอยู่ตรงไหนมั่ง แล้วขอระบายเนี่ย ความบ่ดีก็ถิ่มอยู่ในป่านี่เด้อ มื้อนี้เด้อ อันแนวใดจ่มไปก็ได้ เอาแต่ดีๆ เข้าบ้าน แนวใดบ่ดีก็เสียวถิ่มไว้ในป่านี่แหละ ว้าย ต้นไม้พี่น้องมึงเนี่ย ดอกนี่แม่คืองามแท้ อือฮึ มึงนี่ มันต้นอีหยังดอก ขาวจันทร์พานอยู่ มันดอกสั้นแหม เลยบ่อยากเอา คันมันดอกยาวๆ เนี่ยก็ไคนี่ เห็นบ่ อันป่าพุ้นดอก ดึงมาอันใดก็เป็นดอกอยู่ ดอกไผดอกมันอยู่ ช่วงนี้มันยังอ่อนพอได้เก็บอยู่ แต่ว่าอย่าสิเอาปล่อยโดนหลาย มันสิกินบ่ได้มึงนะ เบิ่งดู ผู้ข้าก็หากินตามธรรมชาติ เบิ่งดูนี่ หาเก็บผักป่า ผักดอยกินอยู่นี่ แม่ เฮาเก็บเงินไว้เพื่อเฮาเป็นทุนชีวิตของเฮา เสือกมาตั๋วเฮา ต้มเฮาไปซะนี่ ต้มแล้วก็ยังบ่ติดต่อกับเฮาอีกต่างหาก ยังมาว่าเฮาดูถูก ให้เกียรติมันพอแฮงแล้วเด้อ พวกเจ้าหนี้นี่ก็ได้ คันลองมันถืกเขาโกงแบบนี้ เบิ่งมันสิว่าจั่งใด ฮู้จักเจ็บแสบ มีความรู้สึกบ่ว่าคนโกงเงินนั่น มันเจ็บมันปวดส่ำใด หวังว่าเฮาสิมีเงินก้อนไว้ใช้เวลาเฮาฉุกเฉิน บัดพอเฮาสิอยากได้เงินคืน เสือกหนีไปเบิดจ้อย โง่ นี่ล่ะผู้ข้าโง่สิล่ะพี่น้อง โง่คัก โง่กับหมู่กับพวก แต่สมัยแต่กี้มีหยังก็ให้เขา มีหยังก็ให้เขายืม ขนาดเขาเอาทองมาประกันไว้ก็ยังเอาคืนให้เขา เบิ่งโง่คักปานใดพี่น้อง คิดเบิ่ง อีหนึ่งอีมันด่าข่อยนะว่าเงินมันบ่มีดอก มันไปซื้อหยังเกาะ ไปซื้อบ้าน มันเอาทองมาไว้นำผู้ข้าบาทหนึ่งพุ้นเด้พี่น้อง ผู้ข้าบอกว่า เออ บ่เอาดอก กูคิดเหลือโตนมึง มึงก็เอาไปไว้ซะ บางเทื่อมึงอยากเอาไปขาย เอาไปเอามาเฮาบ่คิดเนาะ คันคิดว่ากำขี้ดีกว่ากำตด มันก็บ่สิเสียรู้มันปานนี้ดอก เอาไปเอามาก็เลยสูญหายไปเบิด เทิงเงินเทิงทองเลยบ่ได้หยังเบิดจักอย่าง โอ้ย ผู้ข้าเลยเจ็บช้ำน้ำใจคัก เว้าไปแล้วก็เมื่อย เมื่อย เมื่อยเลย เมื่อยในหัวใจ บัดซุมื้อนี้หาเงินหยังก็หายาก แฮงมาโควิดอีก ผีซ้ำดำพลอยอีกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ จักสิว่าจั่งใดนำ หั่นละ อย่าให้เว้าดูเด้อ ผู้ใดเรียกว่าฮู้โต เป็นเรียกว่าคู่อาฆาตฉัน บ่แม่นคู่อาฆาต ขอถอนคำเว้า ลูกหนี้ ลูกหนี้ที่เคยเอาไปน่ะ รู้จักสำนึกแหน่ มีบ่คุณธรรมน่ะ ประจำใจน่ะมีบ่ คันบ่มีฮู้จักก็คิดแหน่ ว่าเจ้าของแต่กี้เคยมาขอนำเขา เคยมาอ่อนน้อมถ่อมตน ให้กราบก็กราบ ให้ไหว้ก็ไหว้พุ้นตั๊ว ปานไหว้พ่อไหว้แม่พุ้นตั๊ว อยากได้นำเขานะ พอแต่ได้เนี่ย มึงก็ทืบตีนใส่กูพร้อม หนีเลย แม่มันนี่ เว้ามาก็สูนแฮง ยามกูบ่มีเงินมีทอง ถืกคนโกง ก็เลยผีซ้ำดำพลอยซ้ำ หากินบ่ขึ้นบ่เกิน